สวัสดีครับผม ตอนนี้เรารอกันครบประมาณ 2,500 นะฮะถึงจะเริ่มไลฟ์นะฮะ พูดเล่น <laughs> จริงๆ หลายๆคนเพื่อนหลายคนอาจจะดูจากเว็บในทางสื่อมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะสำหรับเจ้างานเปิดตัวเจ้า Honda CBR 150R นะครับ The One Reborn นะครับผม ก็ตัวนี้เป็นลาย Repsol Honda นะครับผม เป็นลายแข่ง MotoGP เหมือนตัว RC 213V นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวธรรมดาก่อนไป ตัว
หมายถึงว่าลงไปดูรถด้วย
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับพี่ปั๊บครับ
นะฮะ ตอนนี้เป็นตัว standard นะครับผมไม่มี ABS นะฮะ ตัว All New Honda CBR 150R ต้องบอกเลยว่า เป็นการ reborn อย่างแท้จริง เพราะว่าทุกอย่างใหม่หมดนะฮะ เครื่องยนต์ใหม่ โครงสร้างใหม่นะครับผม fairing ใหม่ ใหม่ทุกอย่างนะฮะ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปด้วย นะฮะ ส่วนของตัวท้ายที่มันเชิดขึ้น นะฮะ ตอนนี้ก็จะแบบวุ่นวายกันนิดหนึ่งนะฮะ ดูกันไปยาวๆนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูทางนี้ พาไปดู เป็นรุ่นธรรมดานะครับ เป็นรุ่น standard จะมี 2 สีนะครับผม สี Matte Blue Jean แล้วก็สี Matte Gunpowder Black นะฮะผม คราวนี้จะเป็นสีเหมือนกับตัว CBR 650R นะครับผมสวัสดีครับผม สิ่งที่รู้สึกว่ามันจะโดนใจเรามากที่สุดเลยก็คือเรื่องของระบบการสะเทือนหน้าหลังนะฮะ ถึงแม้ว่าจะให้มันเป็นแบบ telescopic ธรรมดานะครับ แต่ว่าสามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับด้วยกันนะฮะ อยากให้ดูในส่วนของวงล้อแม็กซ์ให้ดูไปก่อน ใครเอาไปดู อันนี้คือล้อหน้านะ แล้วเดี๋ยวไปดูล้อหลัง ลองนับซี่ก้านดูนะครับ ไม่เท่ากันนะ นะฮะ นะ ไม่เท่ากันนะ สวยงามนะครับผม ตัวเรื่องของโครงสร้างใหม่ทำหลัก aerodynamic ใหม่นะครับผม เรื่องของระบบไฟรอบคันเป็น LED หน้าจอแสดงผลใหม่ผม speed meter เป็น LED ดิจิตอลนะครับผมมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ ระบบสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระบบ ESS System ก็คือระบบของ Emergency Brake System นะฮะ ก็คือสมมุติว่าเราขับขี่ด้วยความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย พอเรากดเบรกฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวสองข้างของเราจะติดทันทีนะฮะ กระพริบกระพริบกระพริบเพื่อเตือนรถที่อยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่รอบๆเราให้รู้ว่ารถกำลังมีการเบรกฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัว ABS บ้าง ABS นะ ABS จะมี 2 สีนะครับผม จะเป็นตัวของลายRepsol Honda แล้วก็ตัวของ AP Honda Racing Thailand นะครับผม ตัวนี้บอกว่าเฟี้ยวมาก เดี๋ยวพาไปดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เฟี้ยวสีเฟี้ยวจริงนะฮะ หน้าขาวตัวแดงนะครับผม หน้าขาวตัวแดงนะ นี่ดูความเฟี้ยวของมัน นะฮะ นี่คือความเฟี้ยวของมันนะฮะ ไฟหน้าคู่ LED สวยงาม แล้วก็มีไฟอันนี้ให้ดูตรงนี้ ให้ดู rim light ตัวนี้ ตัวบนเนี่ยจะติดตลอดเวลานะครับผม ส่วนนี้จะเป็นไฟสว่างนะฮะ อันนี้เป็น DRL นะครับ เป็น Daylight Running Time นะฮะ นี่ อันนี้เป็นตัวของ Repsol ช่องนี้มีช่องนำลมเข้า นี่ลอดเข้าไปได้นะฮะ ลมพูดเข้าไป นะ ให้ลมมันตีเข้าหน้าเรา นะ คันนี้ราคา เดี๋ยวเอา ผมขอนึกก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ถึงแสนนะจำได้แค่นี้เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจจะไปดูก็ดูราคาแบบในเว็บได้นะครับ เราลงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดแต่มีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงของการเปิดมอเตอร์โชว์นะฮะในวันพุธนี้ ในรอบปกติของรอบบุคคลธรรมดานะครับ ใครมาจองในงาน ลดราคาไปเลย 3,000 บาทนะครับผมเหลือ ตัวนี้จะเหลืออยู่ใช่ 96,000ตัวธรรมดาตัวนี้นะครับจะเหลืออยู่ประมาณ 80,000 ปลายๆ นะไม่ถึง 90,000 นะใครที่จองในงานมอเตอร์โชว์จะได้รับสิทธิพิเศษตัวนี้นะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าจริงๆก็คือสวยจริง Reborn จริงๆนะฮะ โฉม โดยรวมสีสันสำหรับรุ่นปกติ standard นะครับจะเป็น2สีนี้นะจะเป็น Matte Black Gunpowder นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Matte Blue Jean นะครับผมจะเป็น2สีที่ถูกใช้ในตัวของ CBR 650R นะครับผม ตัวที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผม แล้วก็รุ่น ABS พิเศษก็คือ2ตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่สวยสวยสวยอันนั้น Repsol Honda แล้วก็อันนี้เป็น AP Honda นะครับผม นี่ฮะ บอกเลยว่า คันแดงนี้เฟี้ยวสุด บอกเลยว่าเฟี้ยวจริงนะฮะคันนี้นะฮะ เฟี้ยวสุดๆนะ ใครที่ แซวนักแซวหนานะครับ Honda All New Sticker นะครับคราวนี้มาใหม่ทั้งคันเลยนะ ก็ลองดูได้ถ้าเกิดใครที่ อยากดูตัวจริง ก็มาที่งานมอเตอร์โชว์ นะครับผมในวันพุธนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายนถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถมาได้หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ายังไงเนี่ยรอดูที่ dealer ใกล้ๆบ้านนะครับในวันที่ 1 เมษายนรถจะทยอยส่งไปที่โชว์รูมแล้ว นะฮะก็สามารถไปจองได้เลยแต่คนที่ไปจองในงานมอเตอร์โชว์ นะครับผมจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะลดประมาณ 3,000 บาท นะจากราคาเต็มทุกรุ่นนะฮะก็ไม่ใช่ทุกรุ่นคือแค่2รุ่นนี้นะคือรุ่น ABS กับรุ่นไม่มี ABS นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบน นะเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวให้พี่เขา ถ่ายกันก่อน เราพาไปดู นี่ให้ดูส่วนท้ายก่อน ส่วนท้ายนะเป็นเบาะ2ตอนยกระดับนะครับผม แยกนะสปอร์ตเต็มข้อนะครับผม โช้คอัพหลัง ปรับได้5ระดับ เห็นกันไหมเอ่ย นะ ท่อใหม่นะครับผม ทรงท่อใหม่นะอาจจะดูเหมือนกันกับรุ่นเดิมๆของ Honda แต่ว่าเป็นท่อใหม่ที่ไม่เคยมีใน CBR 150R มาก่อนนะครับผม นะเบรกดิสเบรกอยากให้ดูดิสเบรก นะ บอกเลยว่าเป็นเว็บดิสนะจ๊ะ ไม่ใช่เป็นเว็บไม่ใช่เป็นดิสแบบไก่กาอาราเล่ทั่วๆไปนะครับเป็นเว็บดิสนะ ไฟท้าย LED นะครับผม นี่ไฟท้าย LED ไล่มาถังใหม่สวยงามมากถังแบบให้อารมณ์สปอร์ตมากนะฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดู หน้าจอแสดงผลมา อ๋อโทษครับ นี่ครับผม นี่เป็นไงล่ะ เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก นี่ฮะมีเรื่องของวัดรอบนะฮะด้านส่วนด้านบนเป็นวัดรอบนี่เป็นมัดความเร็วมีตำแหน่งเกียร์เรียบร้อยนะฮะ นะมีเรื่องของทริปมีไฟเตือนเรื่องน้ำมัน มีทุกอย่างนะฮะ ตัว โช้คหน้าก็ปรับได้นี่ดู ปรับได้5ระดับเหมือนกันนะครับผม นะ โอเคโดยรวมนะภาพรวมจะ อย่างนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็น ABS version นะครับผมเป็นลายที่ไม่เชิงว่า limited ซะทีเดียวนะแต่ก็มีขายทั่วไปนะครับผม สวยงามมากคันนี้ บอกเลยว่าดุดันใครที่เบื่อโฉมเดิมๆของ Honda CBR 150 นะฮะอยากได้รถสปอร์ต 150 สักคันหนึ่งก็ลองมาดูคันนี้ได้นะครับผมใครอยากเห็นตัวจริงไปงานมอเตอร์โชว์ วันพุธนี้ได้เจอแน่นอนพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ลดทันที 3,000 บาท นะจ๊ะ แล้วก็ส่วนของ คันนู้นนี่ผมให้ได้ดูเลย4คันนะครับ4คันที่จะขายในปีนี้นะครับผม มีทั้งสี Racing Red นะครับ Repsol Honda Matte Black Gunpowder นะครับผมแล้วก็มี Blue Jean นะฮะ สีค่อนข้างสวยงามทีเดียว แต่ผมเชื่อว่า ถ้าใครเล่น ABS นะเอาสีนี้เถอะ สีแม่งเจ็บจริงว่ะเฟี้ยวจริงนะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อย ประมาณนี้นะฮะ นี่ให้ดูพี่เขาปิดไฟพอดี เฟบโอ้โห นะอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้นะ จะติดตลอดนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะฮะอันนี้เป็น DLR นะครับผม Daylight Running Time นะครับผมเป็นตามกฎหมายนะครับบ้านเราวิ่งแบตเหลือ 10% ต้องรีบ off light แล้ว <laughs> ต้องรีบปิดไลท์แล้วครับผมตอนนี้รู้สึกว่าแบตจะหมดนะฮะ มีอะไรใครสนใจจะสอบถามอะไรยังไงทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวจะกลับมาไล่ตอบแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Gatebreaker ได้เราลงข่าวไว้ลงสเปคลงรายละเอียดไว้พอสมควรแล้วแหละหรือไม่ก็ลองดูเว็บเพื่อนบ้านของเรานะฮะ ดูประกอบกันไปดูเพื่อการตัดสินใจแล้วก็มาเจอตัวจริงในที่งานมอเตอร์โชว์ในวันพุธนี้ นะครับผมส่วนพวกเรา วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นรอบสื่อของทางมอเตอร์โชว์ เราก็จะไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นด้วยจะมีรถใหม่เปิดกี่คันก็ ใครที่สนใจนะครับก็เกาะหน้าเว็บไซต์ไว้เกาะแฟนเพจไว้นะครับผม แล้วเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขอตัวกลับไปก่อนแล้วกันขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ